สิ่งหนึ่งที่ลุงอยากจะกลับมาทวน ด้วยตั้งใจ ก็คือว่าหนูขาดความมั่นใจเพราะว่าไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเท่านั้นเอง ลุงถึงคิดว่าหนู จะเติมตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
การเข้าใจชีวิตเนี่ย ใช่ไหมเป็นเรื่อง ปัญญา ที่จะทำให้ พ้นจากชีวิตนี้หรือไม่ทุกข์เพราะชีวิตนี้
ค่ะ
เข้าใจไหมตรงเนี้ย
เข้าใจ
อ่ะ
เข้าใจ
ใช่ไหม การเข้าใจอะไรไม่สำคัญเท่าวันนี้เลย ทำกับข้าวอร่อยก็ไม่สำคัญเท่า
ไม่สำคัญ
ทำแล้วมีอำนาจ
ตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว <chuckles>
ทำแล้วรวยล้นฟ้า ไม่สำคัญเท่ากับการ เรียนรู้และเข้าใจกายและใจนี้ ตามความเป็นจริง เบื้องหลังความเข้าใจทั้งหมดนี้ก็คือว่า มันไม่มีเรา มีแค่เหตุปัจจัยจึงปรากฏแล้วก็สลายสิ้นเป็นธรรมชาติ ถ้ามันเป็นเรา มันจะต้องอยู่กับเราตามที่เราต้องการ
ค่ะ
เองอย่าแก่นะ
เออ
อย่าป่วยนะ อย่าตายนะ สั่งมันได้ที่ไหน ใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่ได้บายบายนางสาวสักหน่อยมันก็ กลายเป็นสวสูงวัยไปได้ โดยไม่ต้องเชิญเลย
ค่ะ
ถูกไหม ถ้าธรรมชาติเราไม่อยากตายมันก็ต้องตาย เพราะมันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เราทั้งนั้นเขาแสดงตลอดเวลาว่า กายและใจนี้ไม่ใช่เรา ทีนี้เราต้องรู้จักการทำงานของเขา ใช่ไหมพระพุทธเจ้าสอนเราว่ากายหรือเขาเรียกว่ารูปหนูเข้าใจอันไหนหนูไม่เข้าใจ หนูถามเลยนะเพราะเดี๋ยว รอพูดจบแล้วหนูจะลืมอย่างเงี้ยหนูพูดขัดได้เลย
อ๋อค่ะ
อนุญาตเต็มที่ นะ กายคือรูป นะจะเรียกกันสองอย่างรูปก็ได้กายก็ได้
ค่ะ
คือสิ่งที่จับต้องได้อะแหละว่าง่ายๆ ใช่ไหมที่ประกอบกันเข้ามา จากอะไรเพราะเดิมมันก็ไม่มีถูกไหม
ค่ะ
มันมีขึ้นมาเพราะว่าประกอบด้วย ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมีของแข็ง ของเหลว
ค่ะ
อุณหภูมิร้อนเย็น มีอากาศการเคลื่อนไหวของอากาศคือเรียกว่าลม ใช่ไหมประกอบกัน ทำให้เกิดเป็นรูปนี้ขึ้นมาเป็นกายนี้ขึ้นมา ใช่ไหม และโดยธรรมชาติของรูปทุกอย่างในโลกนี้ เขาจะไม่รู้อะไรหรอก รูปของกายเรา มันก็ไม่รู้อะไร มันรู้ได้เพราะต้องมีใจ
อ๋อค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ก้อนหินรู้อะไรได้ไหม
ไม่รู้อะไร ก็
ใช่ไหมพวกวัตถุทั้งหลาย
อย่างที่เห็นก็คือว่า แค่เห็น แต่พอใจมันรู้ก็ว่ามันเป็นแต่ข้าวอันนู้นอันนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะลุง ที่ว่า
คือตัวของรูปเนี่ย
ค่ะ
รูปธรรมเนี่ย คือสิ่งที่จับต้องได้เนี่ย
อืม
มันจะรู้อะไรไม่ได้ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ทีนี้ว่ามันรู้ได้เพราะว่ามัน มีใจเข้ามาครอง
ค่ะ
มีใจเข้ามาครอง จึงรู้ได้ ทีนี้ กายกับใจก็เลยทำงานร่วมกัน ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ถ้ากาย เจ็บป่วยใจก็ต้องไปรู้
ค่ะ
เพื่อจะดู เพื่อจะไปหาทาง เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงสมมตินั่งอยู่นาน ใช่ไหม
ค่ะ
มันเมื่อย ใจก็ต้องไปรู้
ค่ะ
จะขยับ
ค่ะ
หรือจะอดทนต่ออย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมแต่ลำพังรูปเนี่ย มันก็เหมือนท่อนไม้เหมือนก้อนหินเนี่ย แต่พอมันมีใจเข้าครองแล้วมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวด้วย ใช่ไหมแต่จริงๆตัวของเขาเองก็เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอยู่ก้อนหินก็เปลี่ยนแปลง ก็ผุพังสลายไปได้แต่เปลี่ยนแปลงโดยที่ สิ่งแวดล้อม แต่รูปที่มีชีวิตที่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น เพราะมันมีใจที่ทำงานร่วมกันใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้คนเราเนี่ยนะไอสิ่งที่เรียกว่าใจมันเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนไง มันจับเอาไม่ได้ไหนใจอยู่ตรงไหนหามาซิมันไม่มี
อืม
แต่มันมีหน้าที่ของมันอยู่ ใจก็มีหน้าที่อะไรบ้างใช่ไหม
ค่ะ
หรือนามธรรมเนี่ยก็เรียกอีกชื่อหนึ่ง คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้เรียกว่านามธรรมเนี่ยเดี๋ยวง่ายๆอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เขามีหน้าที่รู้ ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ารู้อะไรนั่นคือ สิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าใจเรียกว่าจิตก็เป็นส่วนของใจนั่นแหละ ใช่ไหมของนามธรรมเนี่ยมันไปรู้ ใช่ไหมรู้เสร็จแล้วก็มีรู้สึก
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีธรรมชาติหนึ่งที่รู้สึกที่เป็นส่วนประกอบของใจ ถ้าเรามองว่าใจประกอบด้วยอะไรนะหรือนามธรรมเนี่ยประกอบด้วยอะไรหนึ่งประกอบด้วยตัวที่รู้ เป็นธรรมชาติรู้ที่มีอยู่ รู้อะไรก็ต้องรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย และใจ ใช่ไหมเขาจะรู้ได้ด้วยอาศัยสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่มีตาก็มีทางรู้รูปได้ ใช่ไหมถ้าไม่มีหู แล้วก็ไม่มีเสียงก็ไม่มีทางรู้เสียงได้ เขาจะทำงานร่วมกันแบบนี้ นะหนึ่งก็มีธรรมชาติที่รู้สองมีธรรมชาติที่รู้สึก
ค่ะ
เนี่ยรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือรู้สึกเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์
ค่ะ
เนี่ย รู้สึกร้อนหนาวรู้สึกพอใจไม่พอใจอะไรต่างๆรู้สึกเฉยๆนะนี่สองธรรมชาติของใจละใจเนี่ยประกอบด้วยสี่อย่างเนี่ย นะหรือนามธรรมเนี่ยประกอบด้วยสี่อย่าง
อืม
หนึ่งธรรมชาติที่รู้สองธรรมชาติที่รู้สึก
ค่ะ
สามธรรมชาติที่จำ
อืม
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เราเคยสั่งไหมว่าเรื่องนี้ต้องจำ
ไม่เคยฟัง
สั่งนี้ ห้ามจำนะเขาเคยฟังเราไหม
ค่ะ ไม่เคยฟัง
มันมีธรรมชาติอยู่ แล้วอันอีกอันหนึ่งที่มีอีกธรรมชาติหนึ่งคืออะไร
ธรรมชาตินี่
ใน
ตัวที่
ใจอีกตัวหนึ่ง
ใจ ที่มาอะไรอะที่ไปคิดหรือเปล่าลุงใช่ไหมคะ
ถูกต้องนั่นเห็นไหมบอกไม่รู้ได้ยังไง อีกธรรมชาติหนึ่งคือมีหน้าที่คิดห้ามก็ไม่ได้ สั่งหยุดคิดก็ไม่ได้ สั่งให้คิดก็ไม่ได้ถ้ามันจะไม่คิด มันอยู่ที่เหตุปัจจัยทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ใคร เหตุปัจจัยเขาพร้อมจะรู้ ถ้าไม่มีรูปไม่มีตา ตาที่ไม่บอดนะ
ค่ะ
ตัว วิญญาณหรือจิตที่มีหน้าที่รู้ก็ทำหน้าที่ไม่ได้ เขาต้องอาศัยเหตุปัจจัยนึกออกไหม มันไม่ใช่เราจริงๆ มันมีเหตุนะแล้วจะไม่ให้รู้ก็ไม่ได้
ค่ะ
จะไม่ให้รู้รูปก็ไม่ได้ถ้ามีรูปแล้วมีตาที่ไม่บอดมันปรากฏอยู่มันกระทบกันสามอย่างเนี่ยวิญญาณก็จะเข้าไปรู้ทันที ใช่ไหมมันแสดงถึงว่าความไม่ใช่เราอยู่ตลอดเวลา แล้วความรู้สึกก็เหมือนกัน ใช่ไหมเมื่อมันรู้อะไรแล้วก็มันจะมักจะรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งนั้น ใช่ไหม
อืม
ที่มันรู้สึกยิงกับสิ่งนั้นเป็นเพราะอะไรเพราะมันมีธรรมชาติหนึ่ง ที่เป็นส่วนประกอบของใจเนี่ยเขามีหน้าที่รู้สึก ถ้ามันไม่รู้สึกนี่ก็ไม่ได้ก็เป็นชีวิตที่อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมร้อนมันก็ไม่รู้สึกร้อน ใช่ไหม มันรู้ว่าร้อนแต่มันไม่รู้สึก มันก็ตาย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ไฟไหม้มือมันรู้ร้อนแต่มัน ไม่รู้สึก มันก็ไม่แก้ปัญหา
ค่ะ
ใช่ไหมหนาวมันก็ไม่รู้สึก มันก็ไม่แก้ปัญหามันชีวิตก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ว่า เมื่อมันรู้อะไรรู้สึกอะไรมันจะต้องถูกจำทันที โดยธรรมชาติห้ามก็ไม่ได้ เมื่อจำแล้วเนี่ย เมื่อมันมีความจำอยู่ เมื่อมันมีสิ่งใดเกิดขึ้น ที่ไปรับรู้ มันก็ต้องคิดทันทีเหมือนกันแต่คิดได้มันก็ต้องอาศัยที่มันจำไว้
ค่ะ
ถูกไหมว่าสิ่งนี้มันคืออะไรมันจะเปรียบเทียบทันทีนั่นเอง ก็เรียกว่าคิด ใช่ไหมก็คิดนึกไปเรื่อยไป
ค่ะ
เพราะมันมีสิ่งที่จำอยู่ในใจถูกไหม คนเราเนี่ย มันเมื่อตาเห็นรูปความรู้สึกความจำความคิดก็เกิดขึ้น แต่ตาไม่ได้เห็นรูปหรอกนั่งหลับอยู่อย่างเงี้ยนอนหลับอยู่เนี่ย แต่ก็คิดได้
ค่ะ
เพราะมันคิดจากที่มันจำ
ค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
นี่คือธรรมชาติของชีวิต ที่เราเรียกว่าชีวิตเรียกว่ากายใจ เรียกว่ากายใจรูปนามหรือขันธ์ห้า ขันธ์แรกก็คือรูป
ค่ะ
ขันธ์ที่สองก็คือรู้
ค่ะ
ขันธ์ที่สามคือรู้สึก
ค่ะ
ขันธ์ที่สี่คือจำ
ค่ะ
ขันธ์ที่ห้าคือคิด
โอเค
เขาทำงานตลอดเวลาเลยพวกนี้ ทำงานตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนคุณจะหลับจะอะไรเขาก็ทำ แต่หลับเขาก็จะทำน้อย หรือไม่ทำเลยถ้าหลับสนิท อย่างนี้เป็นต้น กายก็ปรุงแต่งตลอดเวลาหายใจเข้าหายใจออก หัวใจก็สูบฉีด เนาะผิวหนังก็มีเหงื่อ นะเดี๋ยวก็กินน้ำแล้วกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปถ่ายแล้ว ไหลเข้าไหลออก นะ ทั้งวันทั้งคืนหลับยังไงก็ปรุงแต่งอยู่เขาเรียกว่าปรุงแต่ง ปรุงแต่งไปพร่องอ้าวก็เกิดหิวเอามาเติมเข้าไปดินน้ำลมไฟใส่เข้าไปเอาแต่มันก็พร่องอีกก็ใส่เข้าไปโอ้ เนี่ยชีวิตเป็นสุขเลยเนี่ย วุ่นวายหาให้มันกินเนี่ยกินข้าวไปกี่ยุ้งละ กินสัตว์ไปกี่พันหมื่นแสนตัวละ กินผลไม้ไปกี่พันกิโลละกินผักเท่าไหร่ตัวเราก็แค่นี้แหละ โอ้ หามันมาเนี่ย ทุกขนาดไหนกว่าจะได้มาขนาดนั้นแล้วต้องมาเลี้ยงกายอยู่อย่างเงี้ย มันจะเบื่อหน่ายในกายนี่ไหมอ่ะแล้วมันไม่เคยฟังเราเลย เลี้ยงมันดียังไงแล้วมันจะป่วยมันก็ป่วยมันจะแก่มันก็แก่จะเจ็บมันก็เจ็บจะตายแล้วมันก็ต้องตายมันใช่เราไหมเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
มันแสดงตลอดเวลา ธรรมชาติปรุงแต่งของกายใจก็ปรุงแต่ง นะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้สึกเดี๋ยวก็จำเดี๋ยวก็คิดวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ใช่ไหมฮะ พระพุทธองค์ก็สอนเราว่าไอ้ตัวรู้สึกมันเป็นตัวที่ คนเรามักจะชัดเจนในตรงนี้ ว่าพอรู้สึกดี รู้สึกเป็นสุขก็อยากรักษา รู้สึกเป็นทุกข์ก็อยากจะผลักไส รู้สึก ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็เหม่อ เผลอเฉยโมหะ หลงอยู่ ใช่ไหมฮะมันเกิดการกระทำ ทางกายวาจาขึ้นมาจาก ความรู้สึกนี้ ความรู้สึกนี้มันเลยเป็นทางแยกของคนที่เจริญในธรรมที่หวังจะเข้าใจชีวิตเนี่ย คือความรู้สึก ที่เป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆเกิดขึ้นเนี่ย ก็ให้รู้ว่ามัน มีเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
อย่างหนูรู้สึก เป็นสุขเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุ
ค่ะ
รู้สึกเป็นทุกข์ก็ต้องมีเหตุถูกไหม
ถูกค่ะ
เราต้องไปเข้าใจเหตุ เพื่อไม่ให้เหตุนี้มันเกิดแต่เราไม่มีหน้าที่ไปดับความรู้สึกนี้เพราะมันเกิดแล้ว เราอยากจะให้ความรู้สึกนี้เปลี่ยนไปก็ต้องไปเปลี่ยนที่เหตุ ถูกไหม เช่นว่า อะไรดีล่ะ เรารู้สึก ไปทำบุญแล้วเรารู้สึกดี
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อเราระลึกถึงก็รู้สึกดีตอนไม่ระลึกถึงก็ไม่มีก็หายไป
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ไปลักขโมยเขาก็รู้สึกไม่ดี
ค่ะ
สุขอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะงั้นเรา รู้สึกดีมันดีกว่า
ค่ะ
เรารู้สึกไม่ดีมันไม่ดี เราก็เลยไม่ทำอันนั้น
ค่ะ
เราก็ทำอันนี้แต่พระเจ้าสอนเรามากไปกว่านั้นอีก
ค่ะ
จะดีอย่างไรรู้สึกที่เป็นสุขอย่างไรก็ไม่มีความแน่นอน เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป แล้วพอสุขเกิดขึ้นเราก็อยากจะรักษาก็รักษาไม่ได้ ทุกข์เกิดขึ้นอยากให้ไปก็ไม่ไปอย่างใจ หมดเหตุทั้งสุขทั้งทุกข์เขาก็ดับเองไม่ใช่ใครทั้งสิ้น ให้เห็นสิ่งเหล่านี้นะ แต่คนที่ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ฟังธรรมเลยสุขมาเขาก็อยากรักษา พอเขามาพอสุขไปเป็นธรรมชาติเขาไม่เคยเที่ยง พอเขาไปก็เสียใจ ใช่ไหม
ค่ะ
พอทุกข์เกิดขึ้นอยากจะผลักเพราะไม่เข้าใจ ก็เป็นทุกข์อยู่ เนี่ยจะสุขหรือทุกข์ ถ้าเห็นมันเป็นเรามันก็คือทุกข์
อันนี้
ถ้าเห็นเป็นแค่ธรรมชาติ
อันนี้มีตอบไว้แล้ว
เป็นธรรมชาติเพราะมันมีเหตุปัจจัยและมันเป็นสิ่งที่เกิดดับตลอดเวลา เราถึงปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อจะอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์
ค่ะ
เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปแต่ไม่ทำชั่วไม่ทำบาปทำดีทำบุญตามโอกาสที่เราทำได้แต่สุดท้ายก็คือใจ ที่ไม่ยึดทั้งสิ้นเพราะมันไม่มีเรา เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยง นี่แหละ ชีวิตมันก็ปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างเงี้ยทั้งกายทั้งใจตลอดเวลาเราสังเกตเพื่อจะให้เห็นความจริงว่ามันใช่เราไหม มันไม่ใช่เราจริงๆสิ่งเหล่านี้ปรากฏแต่เมื่อมันมีเหตุปัจจัยพร้อมเท่านั้นจึงปรากฏ ไม่ใช่ใครจะทำอะไรมันขึ้นมาตามปรารถนาได้ ความปรารถนาเป็นแค่เหตุปัจจัยเล็กๆอันหนึ่ง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าเขาก็ต้องเป็นของเขาแบบนั้นถึงจะเป็นไปได้ ใช่ไหมไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ความต้องการของใครทั้งสิ้น เหมือนสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในใจหนูก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หนูต้องการ ที่หนูต้องรู้มาก่อน เป็นสิ่งที่เหตุปัจจัยพร้อมมันปรากฏเอง แล้วเราก็รู้จักมันได้ทุกคนที่มีกายและใจจะต้องรู้จักมันได้ทั้งสิ้น นะ นี่แหละธรรมชาติของ โดยย่อๆธรรมชาติของชีวิต ที่มันประกอบด้วยอะไรแล้วเขาทำงานกันอย่างไร ทั้งหมดเป็นแค่ธรรมชาติ ที่เรารักโกรธเกลียดชอบชัง นะกุศลอกุศลดีชั่วบุญบาป รู้สึกพอใจไม่พอใจเป็นเรื่องของธรรมชาติทั้งสิ้นไม่ใช่ใคร นะเมื่อไม่เข้าใจก็ต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้น ถูกไหม ทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติของเขา คนขี้โลภขี้โกรธขี้น้อยใจขี้โมโห ขี้อะไรอะไรสารพัด ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นเหตุปัจจัยของรูปนามของเขามันเป็นแบบนั้น จากความรู้ความเข้าใจชีวิตแค่ไหน ก็จะมีการแสดงออกตามแบบนั้นก็เป็นธรรมชาติ ที่เขาสมบูรณ์แล้วที่ปรากฏแบบนั้น ไก่ก็เป็นไก่ เป็ดก็เป็นเป็ด
ค่ะ
เมื่อเราไม่อยากให้ว่าไก่มันทำไมไม่เหมือนเป็ดเป็ดทำไมไม่เหมือนไก่เราก็ทุกข์เปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เห็นไก่ก็เป็นไก่เป็ดก็เป็นเป็ด ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนเราอยากจะให้ไก่มันข้ามน้ำได้ เราก็เอาไม้ไปพาดให้มันข้ามซะเอื้อเฟื้อเขาเท่าที่เรามีโอกาสจะทำใช่ไหมอันว่ามันอยากไปเหมือนเป็ดมันก็ไปไม่ได้ทุกทีมันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ แต่เรารู้เนี่ยโอ้ธรรมชาติเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่อยากช่วยเหลือเขาเอาไม้มาพาดหน่อยไก่ไป แค่นั้นแหละถ้าไม่มีอะไรก็ เอายังคิดไม่ได้ก็ทุกข์อยู่งั้นไปก่อนนะ สักวันฉันก็ยังคิดไม่ออกว่าจะช่วยเธอยังไงก็ต้องปล่อยเธอไปอย่างนั้นก่อน